สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ จะมาหลบวาล์วนะครับ ลูกซิ่งนะครับ 59/5 นะครับ จัดให้ลูกค้านะครับนี่ครับ ก็ที่เห็นอยู่นี่ครับกำลังหลบนะครับ ผมก็หลายคนถามว่าใช้อะไรหลบวาล์วครับ หลบยังไงมันถึงได้เนียนถึงได้เร็วจัง ครับ ผมก็คือง่ายครับ หลบวาล์วลูกนึงนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วใช้เวลากี่นาทีครับผม เดี๋ยวมาดูผมหลบวาล์วบ้างครับผม ง่ายครับแล้วองศาได้แล้วก็ ใช้งานได้จริงนะครับผมก็หลบมาแบบนี้ประมาณหลายหลายพันลูกแล้วนะครับ ชุดนี้ก็เป็น 59/5 ชุดคิดที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ เสื้อข้อฝานะครับผมเอาไปประกอบเองไล่เอง GPS 150 บวกกล่องเดิม ถ้าเกิดมีกล่องแต่งก็ขึ้นอีก 10 นะ ก็วิ่งได้นะครับผมชมใน YouTube ได้เลยนะครับ เป็นชุดคิดที่ว่าจัดทำขายไว้ให้ลูกค้าหลายชุดแล้วนะครับ แล้วก็ ทำรถที่ร้านก็รับทำนะครับรถเดิมรถซ่อมบำรุงแต่เนี้ยลูกค้าอยากได้แบบคันในคลิป ในคลิปก็ลงไปเยอะหลายคันนะครับผม ก็ ทำสเปคนี้แหละนะครับ สเต็ปนี้แหละหลบวาล์วแบบนี้เลยนะครับ องศานะครับ องศาสำคัญที่สุด ฝาสูบเราใช้วาล์วองศาประมาณไหนเราควรจะหลบลูกประมาณนั้นนะครับผม ถ้าทำฝาอีกที่หนึ่งหลบวาล์วอีกที่หนึ่งโอกาสที่มันจะชนกันมันก็มีเยอะนะครับผมแนะนำไม่ใช้ฝาเสื้อข้อทำที่เดียวกันนะ เพราะว่าวิ่งไม่ได้มันจะได้ไม่งงครับ จะได้ปรึกษาได้ครับว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันถึงวิ่งไม่ได้ ถ้าเราใช้ของหลายที่นะครับ มันจะงงเวลาวิ่งไม่ได้ครับ ไม่รู้ว่าอะไรมันไม่แมทกันนะครับ เพราะว่าเราเอามาหลายที่นะครับ <laughs> อันนี้ก็สำหรับคนที่ว่ายังไล่ไม่ค่อยเก่งนะมือใหม่ครับ ที่ยังไม่เคยทำนะครับ ก็สั่งชุดคลิปไปประกอบได้ วิ่ง140ปลายครับรถดันโล GPS ก็เอาแล้วครับ ประกอบเองไล่เองครับ ID เสร็จแล้วครับ1ตำแหน่งนะครับ ID เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวาล์ว30 26นะ ก็ถ้าเกิดว่าทำฝาด้วยแล้วมาทำเสื้อลูกด้วยนะเราจะหลบวาล์วง่ายเลย เราจะรู้เลยว่าฝาวาล์วมันอยู่ชิดขอบซ้ายขวา วาล์วงมวาล์วลอยวาล์วจมขนาดไหนเราก็จะหลบง่ายอะองศามันก็จะง่าย ที่สำคัญครับ องศาเราบิดตรงนี้ได้เลย ไม่พอใจแล้วก็คลายบิดคลายบิดได้เลย มันก็จะแม่นยำนะครับผม นี่คือเครื่องหลบวาล์วของที่ร้านนะครับผม ใช้หลบมา10 กว่าปีแล้วแท่นนี้นะครับ <laughs> รวดเร็วว่องไวสวยงามครับ นี่ครับ ก็เราจะดึงออกอย่างเดียวแหละ นะนี่ เราก็ตบๆได้เห็นไหมเราจะเอามุมไหนก็ได้ เราจะเอาใกล้ๆชิดแหวนก็ได้แบบไม่ทะลุก็ทำได้ครับ เราก็เอียงมุมลูกสูบมันขึ้นไป นะครับ ให้มันห่างจากร่องแหวนออกมา แค่นี้มันก็ไม่ชนแล้วครับผม ร่องแหวนก็ไม่ทะลุแล้วนะครับ ส่วนเนี้ยจะไว้หลบขอบวาล์วส่วนเนี้ยจะไว้หลบหน้าวาล์วนะครับผมก็เวลาหลบก็ควรจะไปเซตกับฝาอีกทีนึงนะไปทาบกับฝาดู จะได้แม่นยำนะครับไม่เสียเวลาถอดเข้าถอดออกรับเปลืองกาวเปลืองประเก็นครับผมเสียเวลาด้วย ความลึกแต่ละลูกผมกดไปประมาณ 4-5 มิลนะครับ เพราะว่าลูกนี้เป็นลูกซิ่งนะมันหลบลึกได้ครับไม่ต้องกลัววาล์วชน ก็หลบวาล์วนะครับผมที่ร้านหลบลูกหนึ่งไม่เกิน5 นาทีนะครับ มาไกลๆก็รอรับได้เลยนะครับผม หรือว่าจะส่งมาหลบวาล์วก็ได้วันเดียวเสร็จนะครับของถึงปุ๊บส่งกลับให้เลยนะครับ ของถึงทำเสร็จส่งกลับเลยนะครับปาดหัวหลบวาล์วอ่ะปาดก็ไม่เกิน5 นาทีครับหลบก็ไม่เกิน5 นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับสนใจก็สั่งได้ครับผม ลูกสูบก็มีทุกขนาดนะครับผมสลัก13 14 15 16เลยนะครับนี้ลูกซิ่ง นะครับเอาไปใส่กับ59ชัก5หมกมาเกนเว็บ125นะครับชุดคิด นี่ทำให้แบบนี้เลยครับกำลังอัดก็200หน่อยๆนะครับลดล่องนะครับลดยาวนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ